ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจำก็จะพาทุกคนไปลองกินร้านอาหารที่ชื่อว่าตี๋น้อยริมเลนะคะ เป็นร้านที่เป็น ร้านบ้านๆนะคะ ที่มีของทะเลของสดเนี่ยเยอะมากเลย ตอนนี้ดังมากนะคะที่ระยอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง ไปกันเลย ถึงแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าไปเนาะ อันนี้ก็ตอนใกล้จะมาถึงอะค่ะ ก็ ดูนิดนึงนะว่ามีที่จอดรถหรือเปล่า ก็พยายาม ยอมเดินไกลนิดนึงนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็รอมาเป็นเวลาชั่วโมงนึงแล้วนะคะ แต่ก็ยังรอต่อไปนะคะแนะนำนะคะสำหรับการมากินที่นี่นะคะ ก็คือควรจะ โทรมาจองก่อนนะคะ เพราะเราเห็นบางโต๊ะเนี่ยเขาเหมือนโทรมาจองนะคะ แล้วก็ได้โต๊ะแล้วก็แบบรีบทานแล้วก็ออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าก็ยังมีโต๊ะอย่างเราอย่างเงี้ยค่ะที่ ยังไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกข้อแนะนำหนึ่งคือถ้าเกิดว่ามาเนี่ยก็หาอะไร กิจกรรมอะไรทำนะคะ อย่างเช่นเนี่ยเราจะมาเอา iPad มาก็อาจจะนั่ง ตัดคลิปหรือว่านั่งดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะรอไปนะคะ ก็ใจเย็นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นร้านเล็กๆเนาะ รอต่อไป
Few minutes later.
ในที่สุดก็ได้แล้วนะคะกะเพราที่เราสั่งนะคะ วันนี้ก็จะเป็นกะเพรา หอยเชลล์นะคะ กับปลาหมึกนะคะ แล้วก็ไข่ดาวนะคะ แล้วก็จะกินคู่กับ น้ำพริกน้ำปลาพริกนะคะ แล้วก็อันเนี้ยราคา น่าจะไม่เกิน ก็คือเราอะสั่งเป็น ตัวตั้งต้นน่ะเป็นกะเพราหอยเชลล์นะคะ น่าจะประมาณ80 บาทนะแล้วก็ไข่แล้วก็สั่งเพิ่มเป็นปลาหมึกนะคะ น่ากินมากๆเลย หลังจากที่ไปกินมาเนี่ยก็รู้สึกชอบชอบชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ร้านเนี่ยก็เป็นร้านบ้านๆนะคะ แล้วก็ผัดแบบรสชาติโอเคนะคะ รสชาติดีแต่ว่าจะติดหวานนิดนึงตามระเบียบของคนชลบุรีคนระยองนะคะ ก็จะติดหวานนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบทานหวานเนี่ยอาจจะต้องบอกเขานิดนึงว่าลดความหวานลงนิดนึงนะคะ แล้วก็นอกจากการที่นั่งรอนานแต่ว่าก็โชคดีที่เราได้โต๊ะแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ก็อย่าลืมนะที่บอกค่ะว่าแนะนำให้หากิจกรรมมาทำนะคะ เพราะว่าถ้ารอเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็จะนั่งแล้วก็จะน่าเบื่อมาก แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอได้กินข้าวอร่อยๆแล้วเราก็จะ happy นะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย